สวัสดีครับ ผมอาร์ต DigiClinic คลินิกที่ให้คำปรึกษาทางด้าน DigitalMarketing ใครที่กำลังมีปัญหาทางด้าน DigitalMarketing เนี่ยอย่าลืมนึกถึงผมนะครับ เอาละครับ วันนี้เรามีคำถามจาก Inbox Facebook ที่ส่งเข้ามาในเพจ ปรึกษาหน่อยค่ะ ลง content Facebook มาสักพักแล้ว ไม่เห็นขายของได้เลยค่ะ แก้ไขปัญหายังไงดีคะ นี่คือปัญหาสุดคลาสสิกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยุคนี้เลยนะครับ คือต้องกล่าวอย่างนี้ก่อนครับ ลูกค้าจะเห็น Artwork ad โฆษณาของเราเนี่ยจะมีปัจจัยทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน มี Artwork Budget Period แล้วก็แพลตฟอร์มครับ แต่ปัจจัยที่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองก่อนเลยเนี่ยก็คือเรื่องของตัว Artwork ครับ Artwork ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยส่วนมากจะเป็นของภาพกราฟิก การที่มีกราฟิกที่สวยงาม สีสันที่สวยงาม และ message ที่เข้าใจง่ายเนี่ยสามารถส่งผลดีต่อธุรกิจของคุณได้มากเลยครับ ยกตัวอย่างนะครับสำหรับ Artwork ชิ้นนี้ แก้วเก็บความเย็น Artwork ชิ้นนี้เนี่ยมี message มากมายที่จะพยายามสื่อสารกับกลุ่มลูกค้ามากมายไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเก็บความเย็น 24 ชั่วโมง ราคา 199 บาท สีสันสดสวย อีกทั้งรูป product เนี่ยก็ยังไม่ได้เด่นมาก พอๆกับตัวอักษรเลยทีเดียว กลับกันอีกหนึ่ง artwork ของเรานะครับผมมี message ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในส่วนของตัวเก็บความเย็น 24 ชั่วโมง ราคา 199 บาทเท่านั้นเอง มีสีสันของตัว product ค่อนข้างชัดเจน และก็มีขนาดมีตัวของรูปภาพสินค้าชัดเจนมากกว่าครับ จะเห็นได้ว่าจาก artwork 2 ชิ้นนี้เนี่ยชิ้นที่ 2 มีรูปแบบของการนำเสนอที่ชัดเจนมากกว่า มี message ที่ชัดเจนมากกว่า อีกทั้งรูปของตัวสินค้าเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่า artwork ชิ้นที่1นะครับ ในทันทีที่ผู้บริโภคเนี่ยเห็น artwork ทั้ง 2 ชิ้นนี้เนี่ยแน่นอนว่าชิ้นที่ 2 ทุกคนจะเข้าใจในโฆษณาชิ้นนี้ได้ในทันทีนะครับนำมาซึ่งการช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ทุกคนไม่ต้องกลัวการใช้ text เกิน 20% บนแพลตฟอร์ม Facebook แล้วนะครับ เพราะตอนนี้ Facebook ยกเลิกกฎ text 20% ไปเรียบร้อยแล้วครับ สรุปแล้วเนี่ย Artwork ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับในการขายของออนไลน์ เพราะว่า Artwork ที่ดีเนี่ยนำมาซึ่งการตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นทำให้ลูกค้าเข้าใจ message ที่เราจะสื่อสารได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำถามจากทางบ้านในวันนี้นะครับ ก็น่าจะได้รับคำตอบที่ดี และสามารถนำไปปรับใช้กับสินค้าตัวเองได้ง่าย ๆ เลยครับ แต่หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับด้าน DigitalMarketing เนี่ยสามารถ inbox มาได้ที่เพจ Digimusketeers เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ